มีคนนิคารากัว inbox มาหาดิฉันพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษยาวมาก เล่าถึงการคืนมง หรือว่าการถอดถอน ตำแหน่ง Miss Universe ของเชนิสเนี่ย สถานการณ์นี้ในนิคารากัวสำหรับเชนิสนั้นเป็นยังไง
คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวร้อนระอุทางการเมืองทำเอาชาวโซเชียลนั้นตกอกตกใจกันไปตามๆกันแหละครับหลังจากที่มีรายงานนะครับว่าสาว Sheynnis Palacios นั้นอาจจะมีสิทธิ์ที่ไม่ได้กลับประเทศของเธอสูงมากๆฮะหลังจากที่มีภาพนะฮะออกมาว่าเธอนั้นเคยร่วมชุมนุมต่อต้านรัฐบาลเผด็จการทหารครับในปี 2018 ซึ่งมีผู้เสียชีวิตกว่า 350 คนนะครับล่าสุดคุณผู้ชมฮะทางด้านของ ND หรือว่า National Director ของ Miss Universe นิการากัวครับถูกจับกุมตัวนะครับพร้อมกับลูกสาวที่สนามบินนิการากัวครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรฮะติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับผม กลายเป็นเรื่องราวที่ทำเอาโซเชียลต่างตกอกตกใจไปพร้อมๆกันครับเมื่อมีข่าวออกมาว่า Sheynnis Palacios Miss Universe ปี 2023 คนล่าสุดครับจากประเทศนิการากัวอาจจะไม่ได้กลับบ้านเกิดเพื่อเฉลิมฉลองกับครอบครัวหลังมีข่าวลือออกมาหนาหูนะครับว่ารัฐบาลของประเทศนิการากัวนั้นสั่งห้าม Sheynnis Palacios กลับเข้าประเทศสืบเนื่องจากเผด็จการทหาร Daniel Ortega กลัวประชาชนลุกฮือเพราะ Sheynnis Palacios นั้นเคยลงถนนประท้วงเมื่อปี 2018 นั่นเองแหละครับทั้งนี้ใน Facebook บุญรอดเนลปีเตอร์จิระอนันต์ครับได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเรื่องราวดังกล่าวครับบอกว่าเผด็จการทหาร Daniel Ortega กลัวประชาชนลุกฮือเมื่อนางงามจักรวาลคนใหม่เคยลงถนนประท้วงการรวมตัวออกมาฉลองบนท้องถนนของคนนิการากัวเนื่องในโอกาสที่ได้นางงามจักรวาลคนแรกถือเป็นเรื่องที่น่ากลัวของรัฐบาลเผด็จการที่ใช้ธงชาติสีขาวฟ้าซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่านี่คือการต่อต้านธงสีขาวแดงประจำรัฐบาลทหาร ซึ่งชุดราตรีที่มีผ้าคลุมสีฟ้าๆของเชนิสนั้นก็อาจจะมีนัยยะแอบแฝงด้วยหรือไม่ก็มิอาจทราบได้นะครับผนวกกับการที่ Sheynnis Palacios นางงามจักรวาลเคยมีภาพว่าได้ลงประท้วงบนท้องถนนในปี 2018 ซึ่งการประท้วงครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตกว่า 300 คนครับโบสถ์คริสต์ที่มีนักบวชถูกเนรเทศลี้ภัยต่างก็แสดงความยินดีกับเธอในชัยชนะครั้งนี้ครับจึงเป็นที่ไม่น่าปรารถนาสำหรับรัฐบาลทรชนครับคำสั่งแบนนางงามจักรวาลนี้ออกมาก่อนที่เธอจะมงแล้วแต่ได้ถูกยกเลิกไปเพราะโอกาสที่เธอจะมงนั้นมีสูงมากแต่หลังจากที่เธอมงลงทั้งตัวเชนิสและ ND หรือว่า National Director ก็โดนสั่งห้ามเข้าประเทศและห้ามศิลปินในนิการากัว วาดภาพต่างๆที่เป็นการฉลองให้กับเธอครับจนกระทั่งล่าสุดครับ TikToker ชื่อดังครับอย่างมาดามฟันนี่หรือคุณโอปาริเนมีชื่อจริงว่าคุณโอทิติพันธ์รักษาสัตว์ครับที่มักจะออกมาทำคลิปสนุกๆรวมไปถึงเล่าข่าวเรื่องนางงามอยู่เสมอนะครับซึ่งปรากฏว่าเธอได้ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับประเด็นร้อนดังกล่าวโดยเธอบอกว่ามีคนจากนิการากัวนั้นเนี่ย inbox มาหาครับเล่าถึงการคืนมงหรือการถอดถอนจากตำแหน่งของเชนิสและก็อธิบายสถานการณ์ในนิการากัวนั้นเป็นอย่างไรนอกจากนี้ครับเธอยังได้มีการหาข้อมูลเพิ่มเติมจาก Google อีกด้วยนะฮะโดยมาดามฟันนี่ครับได้แปลข้อความจากชาวนิการากัวคนนี้ที่ inbox เข้ามาพร้อมกับแปลและก็เล่าให้ฟังว่าสาเหตุเนี่ยมาจากปี 2018 มีการปรับภาษีของประเทศนิการากัวส่งผลกระทบให้เงินบำนาญหลังเกษียณของผู้สูงอายุลดลงประมาณว่าประเทศได้เงินเพิ่มจากเงินเกษียณของคนชราทำให้ผู้คนหลากหลายอายุอาชีพออกมาเดินประท้วงอย่างสันติและเชนิสก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมประท้วงครั้งนั้นด้วยจากการรวมตัวของชาวนิการากัวทำให้ผู้นำเกิดความไม่พอใจนำไปสู่การปะทะและสูญเสียชีวิตผู้คนกว่า 350 ชีวิตครับทั้งนี้การตอบคำถามของเชนิสบนเวที Miss Universe นั้นคนที่เธอยกย่องก็คือคนที่เปิดโอกาสให้ผู้หญิงด้วยการได้ทำงานอย่างเท่าเทียมกับผู้ชายมากขึ้นและนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์และการที่เธอได้มีโอกาสมาพูดเรื่องนี้บนเวที Miss Universe มันเหมือนกับการที่เธอจะบอกว่าการที่เธอมายืนจับไมค์และพูดบนเวทีมันก็เป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์เช่นเดียวกัน
มีคนนิคารากัว inbox มาหาดิฉันพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษยาวมาก เล่าถึงการคืนมง หรือว่าการถอดถอน ตำแหน่ง Miss Universe ของเชนิสเนี่ย สถานการณ์เนี้ยในนิคารากัวสำหรับเชนิสนั้นเป็นยังไง ฉันก็เลยไป Google เพิ่มอีกละ แล้วก็เห็นว่าไอ้ inbox อันเนี้ยมันมีความน่าเชื่อถือนะ ฉันจะแปลแล้วก็อ่านให้เธอฟัง ความเป็นจริงที่เชนิสเผชิญ มันไม่ใช่แค่การคืนมงหรือไม่คืนมง แต่มันคือการกลับเข้าประเทศบ้านเกิดของตัวเองไม่ได้อีกเลย หรือแม้แต่การได้กลับไป แต่ชีวิตความเป็นอยู่อาจจะเลวร้ายกว่าเดิมด้วยซ้ำ ยากจนกว่าเดิม เหตุมาจากเมื่อปี 2018 มีการปรับภาษีของประเทศนิคารากัว ส่งผลกระทบให้เงินบำนาญหลังเกษียณของผู้สูงอายุลดลง ประมาณว่าประเทศเนี่ยได้เงินเพิ่มจากเงินเกษียณของคนชรา ที่ทำงานเก็บหอมรอมริบมาชั่วชีวิต แต่ว่าไม่ได้ใช้เงินตัวเองอย่าง 100%ทำให้ผู้สูงอายุออกมาเดินประท้วงแบบสันติภาพ จากนั้นผู้คนเกิดความเห็นใจ วัยรุ่นและก็คนหลากหลายอายุหลากหลายอาชีพ ออกมาร่วมเดินประท้วง โบกธงสีฟ้าขาวอย่างสันติ ทำให้ผู้นำไม่พอใจและเกิดการปะทะ สูญเสียชีวิตผู้คนมากกว่า 150 ชีวิต และจากการบอกกล่าว เชนิสเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ร่วมเดินประท้วงครั้งนั้นด้วย การใส่ชุดราตรีสีขาว มีเคปสีฟ้า สีเดียวกับธงชาติ ถึงแม้ดีไซน์เนี่ยเขาพยายามจะอธิบายว่า reference มาจากเทพีหรือนางฟ้าหรือ goddess ในตำนาน แต่เมื่อฟังการตอบคำถามของเชนิสบนเวทีว่า ผู้หญิงที่เธอยกย่องก็คือคนที่เคยเปิดโอกาสให้ผู้หญิงด้วยกัน ได้ทำงานอย่างเท่าเทียมกับผู้ชายมากขึ้น และมันก็นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะการที่เธอได้มีโอกาสมาเล่าเรื่องนี้บนเวที Miss Universe ในวันนี้ มันเหมือนกับเธอจะบอกว่าการที่เธอมายืนจับไมค์แล้วพูดบนเวทีเนี่ย มันก็เป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์เช่นเดียวกัน ไม่ว่าการประกวด Miss Universe ของเชนิสนะคะ จะเกิดจาก passion ของเธอ หรือเกิดจากนัยยะทางการเมืองก็ตาม แต่ปีนี้เธอก็คือผู้ชนะ เราต้องมาดูต่อเลยนะครับว่าชัยชนะครั้งนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้จริงหรือเปล่า ก็การโพสต์ในโซเชียลของดิฉันที่เล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากการมงของเชนิส แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นของนิการากัวเนาะ มันก็นำไปสู่ว่าอยู่ดีๆ คนนิการากัวก็ส่งข้อความแล้วก็บางอย่างให้เราได้แบบเข้าใจมากขึ้น เพราะเขาเห็นว่าเอออีนี่แม่งเล่าอยู่ได้ทุกวี่ทุกวันนะมึงอ่านข่าวบ้างหรือเปล่า รู้รายละเอียดบ้างหรือเปล่า แต่พอเราไป Google นะคุณจะเห็นภาพเลย การประท้วงที่มันแบบจากสำนักข่าวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยที่ผู้นำประเทศที่เป็นเผด็จการไม่มีอำนาจในการที่จะไปบังคับให้สำนักข่าวต่างประเทศออกข่าวได้ไงเขาอาจจะจำกัดสิทธิเสรีภาพในการนำเสนอข่าวในประเทศได้ แต่นอกประเทศนี่คือแบบข่าวภาพคลิปมันมากมายเหลือเกิน ลองดูนะคะ อย่างน้อยวันนี้เชนิสก็ทำให้เรารู้จักนิคารากัวมากขึ้น
ทางนี้ครับล่าสุดหนังสือพิมพ์ลาเปรนซาซึ่งมีความเชื่อมโยงกับพรรคฝ่ายค้านนิการากัว รายงานข่าวบนเว็บไซต์ของตนนะครับที่ตั้งฐานอยู่ในประเทศคอสตาริกา ระบุว่าคาเรนเซเลเบติเจ้าของสิทธิ์จัดการประกวดมิสนิการากัว เพื่อส่งเข้าร่วมการประกวดมิสยูนิเวิร์สพร้อมด้วยบุตรสาวได้ถูกทางการควบคุมตัวภายหลังจากที่เดินทางถึงท่าอากาศยานเมืองหลวงมานากัว ไม่กี่วันหลังจากที่ปาลาซิโอสวัย 23 ปี เป็นนางงามนิการากัวคนแรกที่ได้รับตำแหน่งนางงามจักรวาล และจากนั้นทั้งเซเลเบติและบุตรสาวก็ถูกนำขึ้นเครื่องบินไปยังเม็กซิโก นับจากได้รับตำแหน่งนางงามจักรวาลในการประกวดที่กรุงซานซัลวาดอร์เมืองหลวงของเอลซัลวาดอร์เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน ปาลาซิโอสก็ได้รับการเปิดเผยอย่างกว้างขวางครับในฐานะเป็นสัญลักษณ์การต่อต้านการปกครองของออเตกา ภาพที่เธอโบกธงชาติในการประท้วงต่อต้านรัฐบาลเมื่อปี 2018 กลายเป็นไวรัลทันทีครับ และชัยชนะของปาลาซิโอสทำให้ชาวนิการากัวพากันออกไปเฉลิมฉลองบนท้องถนน ซึ่งถือว่าเป็นการชุมนุมครั้งใหญ่ที่สุด นับจากที่รัฐบาลสั่งห้ามการชุมนุมเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ทั้งนี้ครับรองประธานาธิบดีมูริโย กล่าวหาการเผยแพร่ภาพเหล่านั้นครับว่าเป็นการสื่อสารของผู้ก่อการร้าย ที่ประสงค์ร้ายและต้องการเปลี่ยนแปลงช่วงเวลางดงามของความภาคภูมิใจ และการฉลองที่คู่ควร ให้กลายเป็นการรัฐประหารยึดอำนาจมุ่งทำลายล้าง ซึ่งฝ่ายต่อต้านรัฐบาลนิการากัวเชิดชูชัยชนะของปาลาซิโอส เป็นสัญญาณของความหวัง ผู้ชุมนุมบางส่วนครับของฝูงชนที่ออกมาชุมนุมฉลอง พากันโบกธงชาติที่เป็นสีฟ้าขาว และถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์การต่อต้านรัฐบาล ไม่ใช่ธงแดงดำของแนวร่วมซานดินิสตาซึ่งเป็นพรรครัฐบาลของออเตกานั่นเอง แหล่งข่าวในฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเผยครับว่าเมื่อวันอังคารที่ 21 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่รัฐบาลได้ห้ามศิลปิน 2 คนวาดภาพ Miss Universe บนกำแพงในเมืองเอสเตลิที่ค้างอยู่ให้แล้วเสร็จ และภาพที่วาดค้างอยู่นี้ถูกเผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย สำหรับปาลาซิโอสนั้นเติบโตในเมืองดีเรียมบา เธอแม่และคุณยายเริ่มทำธุรกิจด้วยการขายขนมแป้งทอด ซึ่งปาลาซิโอสจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเซ็นทรัลอเมริกัน ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ก่อตั้งและดำเนินการโดยคณะนักบวชเยซูอิต และถูกรัฐบาลสั่งปิดเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาด้วยข้อหาเป็นศูนย์กลางการก่อการร้าย Miss Universe คนล่าสุดที่ขณะนี้อยู่ระหว่างการเดินสายไปยังประเทศต่างๆ ประกาศมอบชัยชนะของเธอให้แก่ชาวนิการากัว 6 ล้านคน ทั้งที่อยู่ในประเทศและที่ลี้ภัยอยู่ในประเทศต่างๆ ทางนี้ครับคงจะต้องติดตามกันต่อไปครับว่าสุดท้ายแล้ว จากการได้มงกุฎนางงามจักรวาลคนแรกของนิการากัวสำหรับสาวเซนิส ปาลาซิโอสนำไปสู่ความหวัง การลุกฮือของประชาชนอีกครั้งในรอบ 5 ปีที่ผ่านมา สถานการณ์การเมืองร้อนระอุในนิการากัวจะเป็นอย่างไร และเชนิสจะต้องคืนมงกุฎและได้กลับมาตุภูมิของเธอในฐานะนางงามจักรวาลคนแรกของประเทศ หรือผู้นำการต่อต้านรัฐบาล สุดท้ายแล้วเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไร ต้องติดตามกันต่อไปครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ